ตำราพิชัยยุทธของท่านซุนวูนะครับหรือว่าซุนวูปิ้งฝ่านะครับก็บอกว่าการประเมินสถานการณ์นะครับนี่คือบทที่หนึ่งนะครับการประเมินสถานการณ์เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องรู้จักการประเมินสถานการณ์นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการ thinking ครับการคิดนะฮะแล้วก็การวางแผนหรือว่าการ planning นะครับการตัดสินใจนะครับ decision making นะครับของผู้นำเนี่ยนะฮะว่าจะต้องรู้ว่าโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนเราเก่งแค่ไหนคู่แข่งเราเก่งกว่าเราหรือเปล่านะครับสถานการณ์นี้ใครได้เปรียบใครเสียเปรียบนะครับองค์กรที่เราทำอยู่เนี่ยมีความได้เปรียบทางด้านผลิตภัณฑ์หรือเปล่าหรือว่าด้านบริการหรือว่ามีสิ่งไหนที่เราได้เปรียบเสียเปรียบนะครับหากเราได้เปรียบจริงๆเนี่ยได้เปรียบกว่าเขาตรงไหนแล้วก็ได้เปรียบอย่างไรนะครับ เวลาผ่านไปทั้งหมดประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะครับ มีฝรั่งเพิ่งมาคิดเรื่องนี้นะครับเรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยชื่อว่าไมเคิล อี พอตเตอร์นะครับก็เป็นปรมาจารย์ของทางด้านยุคนี้นะครับยุคที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยแหละนะครับมีคนเขียนตำรา ตำราด้านการจัดการนะครับหลายคนนะครับแล้วก็ เราก็โชคดีนะครับที่อยู่ในยุคนี้นะครับมีท่านหนึ่งชื่อว่าปีเตอร์ดักเกอร์นะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับอีกท่านหนึ่งฟิลิปคอตเลอร์นะครับท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านการตลาดนะครับมีโรเบิร์ตแคปแลนนะครับมีอัลลี่นะครับมีคนเก่งๆเยอะแยะมากมายที่เขียนหนังสือให้เราอ่านในยุคนี้นะครับให้มันทันสมัยนะครับก็ ก็อ่านกันเยอะๆนะครับนี่อ่านเขาบอกอ่านหนังสือเชิญชั้นสองได้เลยนะครับซื้อได้ด้วยนะฮะ สองพันห้าร้อยสิบ ปีผ่านไปครับ มีฝรั่งที่เขียน หนังสือ มาในแนวของท่านซุนวูนะครับ ท่านนั้นชื่อว่าไมเคิล อี พอตเตอร์ครับ ท่านเกิดที่มิชิแกนนะครับ United States นะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ ไมเคิล อี พอตเตอร์นะครับ เขียนหนังสือเล่มแรกนะครับ ชื่อว่า Competitive Strategy นะครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เขียนหนังสือชื่อว่า Competitive Advantage นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยนะฮะ เขียนเรื่อง Competitive Nation นะครับ ทีนี้เรื่องที่มันคล้ายกันเนี่ยนะฮะ ผมก็จะมาเล่าเล่าแบบจีนๆให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ สนุกดีนะฮะ ซุนวูท่านสอนไว้ว่านะครับ การที่เราไม่รู้จักการบริหารจัดการเนี่ย ก็มักจะสร้างให้เกิด สาม ปัญหาใหญ่ๆ หนึ่ง เมื่อผู้บริหาร ไม่รู้วิธีการก็จะสั่งให้รุก ในเมื่อเราไม่สมควรที่จะรุก อ่า สองคือเมื่อ ผู้บริหารไม่รู้จักหลักการจัดการเนี่ย ก็จะสั่งให้เราถอยทั้งๆที่เราไม่สมควรที่จะถอย อันที่สามคือเมื่อไม่รู้ถึงสายงานบังคับบัญชาก็จะทำให้เกิดความสับสนในกองทัพครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เหมือนกับถ้าเปรียบในสมัยนี้นะฮะผู้นำที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราสมควรจะลงทุน อ่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดลงทุน เมื่อไหร่ควรจะชะลอดู เมื่อไหร่ควรจะหยุดดูเชิงไว้ก่อน ทั้งหมดเนี้ยถ้าผู้นำไม่เข้าใจนะครับหลักการบริหารเนี่ยก็จะทำให้กองทัพระส่ำระสายนะครับ การสั่งงานคนเก่ง ด้านหนึ่งให้ไปทำงานอีกด้านหนึ่งก็ถือเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยว่า เอ๊ะเราจะชนะคู่แข่งได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อเรายังไม่รู้เรายังไม่พร้อมนะครับ คนบางคนที่บอกว่า จะเริ่มทำธุรกิจแล้วอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วจะทำยังไงดี ยังไม่รู้เรื่องนู้นยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับว่า หากเราโดดลงมาสนามแข่งเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือเปล่านะครับ เราก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยนะครับ เพราะว่าคนเก่งๆเนี่ยมีอยู่เต็มสนามไปหมดนะครับ นักกีฬาเก่งๆมีอยู่เยอะนะครับ สนามธุรกิจเนี่ยมีคนเก่งๆมากมายนะครับ มันยิ่งกว่าสนามแข่ง วิ่งแข่งอีกถูกไหมอันนั้นแค่วิ่งกัน มีกติกามีมีคณะกรรมการมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ แต่ว่าสนามธุรกิจเนี่ยมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนะครับเต็มไปด้วยเล่ห์กลนะครับเต็มไปด้วยคนโกงนะครับ มีกลยุทธ์ที่เขาใช้กันดีๆก็มีนะครับ กลยุทธ์ที่ ไม่ดีก็มีนะครับ มีสารพัดรูปแบบครับ แล้วท่านจะพร้อมรับมือกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับ พร้อมรับมือ ยังไม่ทำให้เราชนะครับ แต่ว่าการชนะเนี่ยท่านจะต้องรู้ว่าท่านจะต้องเก่งกว่าคนที่เก่งที่สุดนั้น อย่างไร
สนับสนุนรายการโดย Rester เก้าอี้นวดอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ High Balance เค ดี ที เอ็กซ์ Plus ซี เอ็ด คิดถึงหนังสือคิดถึง ซี เอ็ด มหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านซุนวูกล่าวไว้อีกครับว่าการรุก จะต้องใช้ทรัพยากรมากในการแข่งขันที่แท้จริงมักจะมีทรัพยากรจำกัดอ่านี่คือเรื่องจริงนะครับเราอาจจะไม่สามารถรุกได้ทุกครั้งอย่างที่เราต้องการนะครับ กองทัพครับพูดมาถึงท่านซุนวูนะครับกลับมานะฮะเราไปไกลเลยนะฮะท่านซุนวูบอกว่าการวางรากฐานที่มั่นคงนั้นจะทำให้โครงสร้างแข็งแรง ทำให้การโค่นล้มทำได้ยากกว่านะครับกองทัพที่ไม่มีรากฐานที่แข็งแรงก็จะถูกโค่นล้มได้ง่ายนะครับเหมือนกับตึกนะฮะตึกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีรากฐานแข็งแรงครับ เราต้องมีความรู้เป็นของตัวเองนะครับเราจะไม่ควรไปหยิบยืมความรู้ของคนอื่นนะครับการที่อยากจะมีความรู้ทำยังไงล่ะนี่ไงครับ นี่คือ สิ่งที่จะทำให้ท่านเสริมความรู้นะครับเต็มไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวหาว่าผมขายหนังสืออีกนะฮะนี่ ขายจริงๆครับ นี่หนังสือที่ให้ความรู้นะครับอยู่เต็มไปหมดเลยฮะท่านเลือกซื้อได้นะครับ ท่านซุนวูกล่าวไว้อีกครับว่าการรุก จะต้องใช้ทรัพยากรมากในการแข่งขันที่แท้จริงมักจะมีทรัพยากรจำกัดอ่านี่คือเรื่องจริงนะครับเราอาจจะไม่สามารถรุกได้ทุกครั้งอย่างที่เราต้องการนะครับ บางคนนะครับก็ ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองมีทรัพยากรจำกัดนะครับคือทั้งเรื่องเรื่องเงินเรื่องเวลาเรื่อง ผู้ช่วยอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องมีให้ครบให้พร้อมนะครับ การรุกขั้นพื้นฐานเนี่ยจะต้องรุกที่จุดอ่อนของคู่แข่งครับ เพราะถ้าเราลุกไปในจุดแข็งที่มีความแข็งแกร่งของคู่แข่งเนี่ยเราก็จะเสียทรัพยากรไปโดยเปล่าประโยชน์อ่าท่านซุนวูบอกว่า เวลาเราจะไปโจมตีคู่แข่งเนี่ยอย่าไปโจมตีประตูหน้า นึกออกไหมฮะอย่าไปโจมตีซึ่งซึ่งหน้าครับกลยุทธ์นี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่คนทำธุรกิจหลายคนไม่ค่อยเข้าใจนะครับก็ทำ สินค้าออกมาไปโจมตีคู่แข่งรายยักษ์ใหญ่นะครับไปโจมตีเขาบอกว่าอย่าไปโจมตีที่กองทัพใหญ่ของคู่แข่งโดยตรงก็คือว่าอย่าไปโจมตีเขาซึ่งซึ่งหน้าที่จุดที่เขามีความแข็งอยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นท่านก็เสียกำลังพลไปโดยใช่เหตุนะครับการรับขั้นพื้นฐานนะครับจะต้องสร้างความแข็งแกร่งโดยไม่ให้ข้าศึกเห็นจุดอ่อนภายในของเรา การตั้งรับนะครับในการกลยุทธ์ตั้งรับเนี่ยก็จะต้อง ตั้งรับให้ดีนะครับปกปิดจุดอ่อนเอาไว้นะครับธุรกิจบางธุรกิจนะครับไปเปิดเผยจุดอ่อนให้คู่แข่งรู้นะครับ แบบ เราก็ไม่พูดในในอันนี้แล้วกันนะฮะเอาไว้ที่มีการอบรมสัมมนาเราจะพูดให้ฟังนะครับ การตั้งรับที่ดีจะทำให้ข้าศึกไม่สามารถทำอะไรเราได้ไม่ระคายแม้แต่ผิวนะครับ การตั้งรับขั้นสุดยอดนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ที่เพลียงพล้ำอยู่นั้นให้กลับมาเอาชนะได้ นี่คือกลยุทธ์ในการรับนะครับ กลยุทธ์ในการสร้างความแข็งแกร่งในกองทัพของตนนั้นต้องสร้างให้มันแข็งแกร่งได้ทุกสถานการณ์ การมองเห็นสถานการณ์ในอนาคต เป็นหน้าที่ของแม่ทัพใหญ่ครับ แม่ทัพใหญ่เนี่ยจะต้องรู้จักการมองการไกลนะครับรู้จักการวิเคราะห์นะครับสถานการณ์องค์กรว่าเราเป็นยังไงสมควรจะทำอะไรจะก้าวหรือจะถอยนะครับ อีกข้อหนึ่งของท่านซุนวูนะครับบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจเมื่อเราชนะศึกเราต้องให้แน่ใจก่อนว่าเราชนะสงคราม อ้าวชนะศึกกับชนะสงครามไม่เหมือนกันนะครับชนะศึกก็คือชนะคือเรามีการประจันหน้ากันสู้กันเป็นพักๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็สู้ไปฝ่ายนู้นก็สู้ไปศึกมีเยอะนะครับแต่สงครามนี่หมายถึงว่าชนะไปเลยนะครับอย่างเช่น สงครามโลกอย่างเงี้ยมีฝ่ายหนึ่งชนะก็ชนะไปเลยนะครับ การรบอาจจะต้องรอเวลาที่จะพิชิตศึกในครั้งเดียวนะครับเราก็บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเก็บไพร่พล เสบียงไว้ให้พร้อมนะครับเรา อาจจะสับขาหลอกนะครับในในภาษาปัจจุบันเนี่ยภาษาวงการฟุตบอลเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าสับขาหลอกนะฮะแต่ภาษา ทางนู้นก็บอกว่า เราหลอก หลอกว่าจะตีเมืองนึงแต่เราเก็บไพร่พลไว้เพื่อที่จะอ้อมมาตีอีกจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ ท่านซุนวูกล่าวไว้อีกนะครับว่าการรบที่ไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้เท่ากับว่ามีโอกาสแพ้และโอกาสชนะเท่าๆกันอ่าทีนี้ ก็เหมือนกับว่าเราเหมือนไปแทงหวยอะฮะเหมือนกับ คุณเอาตังไป หมาเก๊านะฮะแล้วก็ไปแทงเลยนะฮะสูงหรือแทงต่ำก็ไม่รู้อ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าไอ้ลูกเต๋าที่มันอยู่ข้างในนั้นน่ะมันออกสูงหรือต่ำก็สถานการณ์เท่าๆกันครับเสียก็ได้ครับถ้าเกิดคุณทำธุรกิจแบบนี้นะฮะโดยที่ไม่รู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรแล้วก็กระโดดไปลงไปทำธุรกิจนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะฮะพี่ก็เอาเงินเนี่ยแล้วก็นั่งเครื่องบินไปมาเก๊าเลยนะฮะแล้วก็ไปแทงเลยดีกว่า เพราะว่ามันทำไมรู้ไหมมันประหยัดเวลาด้วยครับการรบ ที่สามารถทำนายอนาคตได้เท่ากับผู้รู้สวรรค์และหยั่งรู้พื้นดินอ่านี่นะครับ ก็บอกว่าเราก็จะต้องรู้หลายๆเรื่องนะครับเวลาผ่านไปจาก ท่านซุนวูนะครับท่านก็เขียนตำราเล่มนี้ขึ้นมานะฮะคนที่อ่านก็คือคนที่รุ่นถัดๆมานะครับอีกเกือบสี่ร้อยปีถัดมานะฮะก็มีคนที่อ่านตำรานี้ก็ชื่อว่าอาจารย์ขงเบ้งนะครับอาจารย์สุมาเต็กโชนะครับที่อยู่ในเรื่องสามก๊กนะครับ มีท่านสุมาอี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็มาจากตำราเล่มเดียวกันครับทีนี้ ทีนี้กลยุทธ์การต่อสู้เนี่ยก็เลย พลิกแพลงไปพลิกแพลงมานะครับ ดูเหมือนจะชนะแต่ไม่ชนะดูเหมือนจะแพ้แต่ไม่แพ้นะครับนี่คือกลยุทธ์นะครับก็บอกว่ากองทัพเนี่ย หากศัตรูอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบจงล่อพวกเขาออกมา อืม หากศัตรูสับสนจงใช้ความแน่วแน่ หากศัตรูแข็งแกร่งจงเตรียมพร้อม หากศัตรูเข้มแข็งจงหลีกเลี่ยง หากศัตรูฮึกเหิมจงทำให้ท้อแท้ หากศัตรูอ่อนแอจงรีบเข้าโจมตี หากศัตรูร่วมกันติดจงแยกให้แตก จงโจมตีเมื่อเขาระวังตัวน้อยที่สุด นี่นะครับ เป็น เป็นโครงการที่สามารถทำให้ผู้นำหลายๆคนนะครับ เอาชนะสงครามนี้มาได้แล้วนะครับ ยุทธศาสตร์ของการโจมตีครับ บอกว่าหนทางที่ดีที่สุดคือการโจมตีเมื่อข้าศึกกำลังวางแผน หนทางที่รองลงมาคือการยุยงให้พันธมิตรข้าศึกแตกคอกัน รองลงไปอีกก็คือการโจมตีที่กองทัพข้าศึก และที่แย่ที่สุดนะครับ คือการโจมตีเมืองใหญ่ของข้าศึกนะครับ หมายถึงว่าท่านซุนวูก็บอกไว้นะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยอย่าปะทะกันซึ่งซึ่งหน้านะครับ เหมือนหนังทั่วๆไปเนี่ยมีการยกกองทัพใหญ่ไปปะทะกองทัพใหญ่นะครับ สูญเสียกำลังพลทั้งสองฝ่ายนะครับ เสร็จแล้วไม่มีใครชนะ ไม่มีใครแพ้นะครับ กลยุทธ์สมัยนี้นะครับ กลยุทธ์ธุรกิจสมัยนี้มักจะออกแคมเปญมาสู้กันนะครับ สู้กันไปลดราคาแข่งกันไปแข่งกันมา ปรากฏว่า มาจิ้นน้อยลงนะครับ มาจิ้นก็คือส่วนต่างของต้นทุนกับรายได้นะครับ เหมือนกับผลกำไรเนี่ยน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็สู้ไปสู้มานะครับ เจ๊งทั้งคู่นะครับ
สนับสนุนรายการโดย นายอินรู้ใจนักอ่านบริการประทับใจ บี ทู เอส รู้เพลินเกินคิด Enjoy your life Brighten your mind เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
การโจมตีเมืองใหญ่เริ่มต้นได้ครับ แต่จบไม่ได้ เราอาจจะลงมือด้วยการเข้าโจมตีเครื่องทุ่นแรงของข้าศึกก่อนนะครับ
ในแต่ละวันเราใช้เท้าของเราหนักมากขนาดไหน ตั้งแต่ตื่นนอน แม้จะต้องเดินทางไปทำงาน
แถมยังต้องช้อปปิ้ง และก็ไม่พลาดที่จะไปปาร์ตี้ยามดึกกับเพื่อนๆ
ใช้คุ้มขนาดนี้เขาก็ต้องมีงอแงกันบ้าง แต่ก็หายห่วง เพราะมีคนรู้ใจ อืม สัมผัสอย่างเงี้ยใช่เลยค่ะ ไอสเต็ปคู่ใจมีเขาเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะกี่สเต็ปก็วางใจหายเมื่อยแน่นอนค่ะ
ราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท พิเศษเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
เลสเตอร์ก้าวสู่ปีที่ สิบสี่ เปิดตัว Mars นวัตกรรมการนวดแห่งทศวรรษ พร้อมชูโดมปกรณ์ลำตัวแทนคนรุ่นใหม่ใส่ใจสุขภาพ Limited Edition เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว พิเศษด้วยสุดยอดนวัตกรรม Music Synchronize ที่ดีไซน์มาให้การนวดประสานรับกับทุกจังหวะดนตรี พร้อมเปิดตัวโดมปกรณ์ลำร่วมแสดงศักยภาพของระบบการทำงานอัจฉริยะที่สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ พิสูจน์ประสบการณ์ผ่อนคลายเหนือระดับไปกับทุกๆสัมผัสประทับใจด้วย Mars
การโจมตีเมืองใหญ่ เริ่มต้นได้ครับ แต่จบไม่ได้ เราอาจจะลงมือด้วยการเข้าโจมตี เครื่องทุ่นแรงของข้าศึกก่อนนะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเครื่องมือหรือยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ได้นะครับพอเข้ามาสู่ยุคสมัยสงครามที่ ที่ยุคนู้นนะครับเขาก็เริ่มมีดินปืนนะฮะแล้วก็มีใช้ใช้เครื่องดีดลูกหินนะครับ เป็นเป็นคานดึงออกมาแล้วก็มีเชือกมัด มัดแล้วก็มีใส่ลูกหินลงไปแล้วก็ตัดเชือกปุ๊บอันนี้ก็ดีดปึ้งลูกหินก็ลอยขึ้นไปนะครับ ให้โจมตีอุปกรณ์แบบนั้นก่อน สมัยนี้ก็อาจจะต้องเป็นปืนใหญ่เป็นปืนกลหรือว่าเป็นอะไรประมาณนี้นะฮะ แม้เวลาจะผ่านไปแล้วสามเดือนก็อาจจะยังไม่สำเร็จนะครับ ถ้าหากเราไปโจมตีเมืองใหญ่นะครับเราจึงต้องหันไปปิดล้อมพื้นที่นะฮะนี่คือกลยุทธ์ว่าถ้าไปโจมตีเมืองใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้แพ้รู้ชนะนะครับเราก็ต้องไปปิดล้อมพื้นที่นะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ชนะอยู่ดีถูกไหมครับยิ่งทำให้เสบียงเราขาดแคลนไปนะครับยิ่งทำให้กำลังพลเราขาดแคลนไปนะฮะ การบัญชาการรบก็จึงไม่ประสบผลความสำเร็จดังนั้นมันก็จะทำให้เราฉุนเฉียวนะครับ เมื่อโจมตีเมืองใหญ่นะครับไม่สำเร็จนะครับก็อยู่ปิดล้อมเอาไว้นะครับ ทำกันโดยคือถ้าเกิดใครอ่านหนังสือสามก๊กอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าเมืองที่ถูกปิดล้อมถูกโจมตีเนี่ยถูกกองทัพยกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะปิดประตูเมืองเอาไว้นะครับแล้วก็ ทหารทางนี้ก็ล้อมหน้าล้อมหลังล้อมซ้ายล้อมขวาหมดเลยนะฮะสามเดือนผ่านไปเสบียงหมดทำยังไงล่ะ ถึงคราวคับขันครับก็บอกว่าถ้าเราไม่โจมตีเสบียงเราหมดอ่าเราเราไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจครับกองทัพที่มาปิดล้อมนั้นก็เลยตัดสินใจบุกเข้าเมืองนะครับปรากฏว่ามันก็ยิ่งทำให้ต้องสูญเสียไพร่พลไปหนึ่งในสามจากที่เรามีนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถขับไล่ข้าศึกออกจากเมืองใหญ่ได้นะครับการสับประยุทธ์เยี่ยงนี้ถือเป็นภัยพิบัติสิ้นดีนะครับท่านซุนวูบอกเอาไว้นะครับไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ายิ่งทำไปนะครับตัดสินใจโดยที่ สถานการณ์คับขันนะครับ เสบียงเราหมดนะครับแล้วจะไปโจมตีเขาเนี่ยมีแต่มีแต่สูญเสียกับสูญเสียนะครับ การควบคุมเหตุการณ์ครับท่านซุนวูกล่าวไว้ว่าสงครามนั้นทั้งซับซ้อนและยุ่งเหยิงการรบยิ่งอลหม่านแต่เราต้องไม่สับสนนะครับความวุ่นวายและยุ่งเหยิงนั้นอาจจะทำให้ตำแหน่งพลิกผันได้ผู้นำจำเป็นต้องมีใจที่ไม่ยอมแพ้ด้วยนะครับนี่คือ การควบคุมสถานการณ์ของผู้นำนะฮะต้องห้ามยอมแพ้นะครับต้องคิดว่าเรา สู้ต่อได้นะครับต้องหากลยุทธ์ใหม่มาเสมอนะครับ เราต้องการประสบชัยชนะอะไรในการรบนะครับ ทำได้ด้วยการแสวงหาพลานุภาพนะครับต้องเลือกคนให้เหมาะสมแล้วก็ใช้ให้ ให้อาวุธกับเขาไปแล้วก็หมายถึงว่าให้อาวุธที่ดีกับเขาเขาจะได้ไปชนะคู่แข่งได้นะครับชนะ ศัตรูได้นะครับการโจมตีอย่างชัดเจนทำให้ข้าศึกไม่รู้ว่าจะป้องกันที่ตรงไหน การป้องป้องกันให้เชี่ยวชาญนั้นอย่าให้ข้าศึกรู้ว่าจะโจมตีเราตรงไหนได้ดีนะครับก็ เยอะนะครับ ท่านซุนวูเขียนเอาไว้นะครับทั้งหมดสิบสามบทนะฮะ ขอเล่าสั้นๆนะครับสรุปให้เลยนะฮะว่า หัวใจของจุดแข็งจะต้อง จัดรูปแบบดุจดั่งน้ำน้ำปรับตัวให้เข้ากับภาชนะได้ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะกลมจะเหลี่ยมจะเป็นยังไงก็ตามนะฮะน้ำปรับตัวได้เข้ากันนะครับนี่คือตั้งแต่เมื่อ สอง พันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับน้ำย่อมไหลมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับการรบของเราจะต้องปรับเปลี่ยนได้ดังน้ำครับพึงหลีกเลี่ยงโจมตีจุดแข็งนะครับไปโจมตีจุดอ่อนแทนนะครับน้ำย่อมปรับตัวตามสิ่งที่มันไหลผ่านอ่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคยังไงน้ำมันก็ปรับไปได้นะครับมนุษย์นะครับถ้าอยากจะยืนอยู่ยาวๆนะครับก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์นะครับกองทัพของเราก็พึงปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับข้าศึกได้เพื่อชัยชนะนะครับ ตำราจีนนะครับที่ผมอ่านมาหลายๆเล่มนะครับเรื่องกลยุทธ์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปเจ้าจงอย่าประมาทว่ากลยุทธ์ที่เคยใช้ แล้วชนะที่ผ่านมานั้นกลับมาใช้ได้อีกเป็นซ้ำสองนะครับก็หมายถึงว่า เมื่อท่านรบชนะในอดีตนะครับเวลาผ่านไปเป็นหนึ่งปีสามปีห้าปีสิบปีนะครับไม่ใช่ว่าจะใช้กลยุทธ์นั้นอีกแล้วจะชนะอีกนะครับ กลยุทธ์ที่ใช้ในตอนกลางวันไม่เหมือนกับตอนกลางคืนกลยุทธ์ที่ใช้ในหน้าหนาวไม่เหมือนกับในหน้าร้อนกลยุทธ์ที่ใช้ในพื้นที่ที่เปียกแฉะไม่เหมือนกับกลยุทธ์ที่ใช้ในพื้นที่ที่เป็นลุ่มเป็นดอนเป็นภูเขานะครับดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับเราอ่านในตำรามาเนี่ยคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็พยายามทำตามเป๊ะๆเลยเฮ้ยผมทำตามตำรามาแล้วทำไมผมถึงไม่ชนะสักทีหนึ่งผมเคยทำตาม แบบนี้มาคุณครูสอนแบบนี้มาแล้วทำไมมันถึงไม่ประสบความสำเร็จทำไมถึงแพ้ทำไมถึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะคือคุณครูที่ผ่านมานะครับ ครูบางคนก็ ก็ไม่ได้ลงสนามการแข่งมาจริงๆนะครับก็เลยเอาตำรามาสอนท่านนะฮะแต่ว่าตำราที่สอนเนี่ยเขาก็เขียนเป็นกรอบให้ท่านเดินนะครับในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นะครับใช้กลยุทธ์ใหม่ๆเสมอนะครับในการเข้าไปรบนะครับสนามรบเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับสนามการค้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ